การควบคุมอาหารในผู้ป่วยเบาหวานจะเน้นเรื่องการควบคุมอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตค่ะ ซึ่งอาหารกลุ่มนี้เมื่อควบคุมจะทำให้ระดับน้ำตาลเฉลี่ยสะสมของคนไข้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ จะลดความเสี่ยงจากการเสียชีวิตจากโรคต่างๆ ได้ และลดความเสี่ยงจากการเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ค่ะ วิธีการควบคุมอาหารสามารถทำได้หลายวิธีค่ะ วิธีที่แนะนำในคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวาน แนะนำเป็นทานอาหารเมดิเตอร์เรเนียนไดเอทค่ะ ซึ่งอาหารกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นการเน้นทานผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีค่ะ ทานปลา ลดการทานสัตว์เนื้อแดง และทานน้ำมันมะกอกค่ะ ซึ่งวิธีการนี้จะทำให้ได้กรดไขมันชนิดที่ดี ได้วิตามินที่สูงค่ะ จะมีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจและโรคเบาหวานค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานควรทานอาหารจานสมดุลค่ะ ซึ่งแนะนำเป็น1/2ของจานนะคะ แนะนำทานเป็นผักค่ะ1/4ทานเป็นข้าวแป้งค่ะ และ1/4ที่เหลือทานเป็นเนื้อสัตว์ไขมันต่ำค่ะ นมแนะนำดื่มวันละ 1-2 แก้วค่ะ และผลไม้ทานวันละ 2-3 จานเล็กค่ะ นอกจากนี้คนไข้เบาหวานยังต้องเรียนรู้วิธีการนับคาร์บค่ะ หรือการนับคาร์โบไฮเดรต ซึ่งคาร์โบไฮเดรตมีผลอย่างมากกับระดับน้ำตาลในเลือดของคนไข้ค่ะ 1 คาร์บก็คือมีคาร์โบไฮเดรต 15 กรัมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ข้าว 1 ทัพพี ขนมปัง 1 แผ่น ผลไม้ที่เป็นแอปเปิล1ผล หรือว่านม 1 กล่องค่ะ นอกจากนี้จะต้องเลือกทานคาร์โบไฮเดรตคุณภาพดี เช่นข้าวแป้งที่ไม่ขัดสีค่ะ ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือผลไม้ที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำค่ะ เช่นแอปเปิล ชมพู่ ฝรั่ง และนมที่เป็นนมรสจืดไขมันต่ำค่ะ